ได้ใส่น้ำตาลนะคะไม่ได้ใส่อะไรนะคะ
ตอนนี้เราก็รอปิ้งปลาส้มนะคะ
มันก็อร่อยมากเลยนะคะ เพราะว่า
โอ้ปิ้งปลาส้มบ่นั่น
พากันปิ้งกินเด้อมันน่ะเด้อพากันกิน
มัน
สวัสดีค่ะแม่น้องมา
กินเด้อ
มัน
เอาฟืน
ต่อย
เอามา
มาใส่
ช่าง
หลายวัน
อีกบ่
พง
แล้ว
มีก้อน
ไอเดีย
นะคะมันก็จะ
หินด้วยเนาะ
สวัสดีนะคะพี่นพรนะคะ
อร่อยมากเลยนะ
หมกมันใช่
มาดู
มันเป็นสาย
ค่ะ พี่บายค่ะห้า
กิน
อ๋อ
หมกนะคะ
นะคะ
เดี๋ยวจะปากดำก็วันนี้แหละค่ะ
มันเป็นสาย
มันต่อเผือก
เพราะว่าพ่อแม่เราบอกว่าถ้ากินมัน
อืม นี่นะ
มัน
หมกแล้วจะ
คะก็
ต่อเผือกค่ะภาค
ปากดำ
กินทั้งเผือกกินทั้งมัน
กลางใครจะว่ามันต่อเผือกคุณปิ๊
ติดทั้งฟันติดทั้งเหงือก
เอ้ยคุณบายไม่ใช่นะคะปิ๊ปิ๊นะคะ รีบๆมาเด้อนะคะ
ถ้าไม่กินตอนร้อนนะคะมันจะไม่อร่อยนะคะก็เลยกินตอน
ตอนนี้ก็ควันขโมงโขงเคงเลยนะคะ
ต้องกินตอนร้อนนะพี่น้องนะ
ร้อนๆนี่แหละค่ะจะได้ปากพองไปด้วย
คุยกัน
เมื่อกี้ผมนึกว่าน้ำตาลอยู่ข้างใน
ตั้งแต่สัพเพเหระนะคะ
เดี๋ยวก็
นะเคี้ยว
ยันมัน
สุกแป๊บ
ดังกรวบเลย
ม่วงนะคะ
เดียวค่ะคุณหนึ่ง
อืมไม่มีนะคะไม่ได้ใส่
ไม่นานค่ะ
ยิ่งกินยิ่งมันยิ่งกินยิ่งอร่อยใช่ไหมกัปตัน
น้ำตาลนะคะไม่ได้ใส่อะไรนะคะแต่มันก็
ยิ่งกินยิ่งอร่อยครับ
มันหวาน
อืมยิ่ง
ถ้า
มี
กินยิ่ง
เราเอา
น้ำตาลด้วย
แม่ซื้อมากิโลละ
มานะคะ
เคี้ยวไปปุ๊บดังกรวบ
สามสิบบ่ ไม่ได้ให้
ถ้าเราเอา
เอานม
ตังค์แม่
มานะคะเอา
ด้วยไหมใส่นม
ซื้อ
เอามา
กินไปสัก
เยอะๆไหม
ไว้ซะก่อนนะคะไม่
พักมีน้ำตา
ใช่ครับเอาครับ
ไม่ได้เอาหมก
กัปตันใส่
ครับผม
คุณแคบ
ขุด
นมเยอะๆไหม
หมู
มานะคะ
อ๋อไม่ต้องใส่นมครับ
พี่กระบอก
ไม่ต้องใส่นมใช่ไหม
ถ้าขุดมาแล้วเอามาหมก
ครับผม
เออกัปตันก็รับมุกดีๆนะคะไม่
เลยมันก็จะมา
พี่กระบอกทำ
ต้องใส่
มันก็จะ
อะไรกัน
นมกัปตัน
มันๆ
คะแอด
บอก
นะคะ มันก็ยังไม่หวานนะคะ
เผามันเผาเผือกค่ะคุณแคบหมูใช่
แต่ก็เอาไว้สัก
คุณ
ค่ะคุณ
สองสามวัน
พรนะคะสวัสดี
นิชาเจอ
ก่อนนะ
มากด
กันอีกแล้ว
คะให้มันเหี่ยวๆก่อน
ให้กำลังใจค่ะ
คุณ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
กระบอกพี่กระบอกนะ
ทางบ้านเรา
นะคะสวัสดีค่ะ
คะหมกมันแน่ๆ
นะคะแบบนั้นนะคะ
คุณตาล
เลยใช่
มันก็จะ
ส้มนะคะ
ค่ะมันห้า
อร่อย
จากคุณ
นาทีกับ
นะคะ
พรนะคะ
กับมันม่วงค่ะ
กดแล้วค่ะ
อืมนี่ค่ะ
มันห้านาทีกับมันม่วงนะคะ
สุขภาพแข็งแรงค่ะขอบคุณค่ะคุณครูชนลัง
นี่นะคะเนาะ
นี่ค่ะรอกินด้วยกันนะคะมันห้า
สิตนะคะอยากมัน
นี่คุณ
นาที
จัง
มนัส
ก็มี
นะคะ
น้องนิชา
นะคะ
อยากมัน
สวัสดี
อยู่ด้วย
ต้องทำ
จ้า
กันหลาย
ยังไง
คุณนินิ
คนนะคะ
คุณบาย
รอบ
ชา
อยู่ได้ค่ะอร่อย
อยากมันต้องกิน
คุณแอด
มากเลยนะคะ
มันนะคะ
รอบกองไฟคืนนี้นะฮะ
คุณแก้มหมูล้ำ
ค่
นี่ฮะบรรยา
ล้ำ
ะ
กาศ
ค่ะน้อง
ขอบคุณนะคะ ที่อยู่ด้วย
อ่ารอบกองไฟ
คุณมนัสน้อง
กันคลิปนี้
ฉัน
กระบอก
นะคะ
ดอก
สวัสดี
พี่เน่ง
ดอกลั่น
จ้าคุณนิ
พี่
ทม
นิชา
เน่งกำลัง
ฉันเคย
สวัสดีรอบ
ชิมนะฮะ
เด็ด
ค่ำ
กำลังชิมหมก
ดม
อันนี้
ฉัน
หัวมัน
คือ
เคยเด็ดเย็น
อยู่นะครับ
กินนะคะเคย
ซ้อมกิจกรรม
เด็ด
กินนะคะ
พรุ่ง
เช้
กินตอนร้อนๆ
มี
นี่ค่ะ
เด้อจะ
าเด็ด
สวัสดีรอบค่ำ
ได้อร่อย
เย็น ฉัน
ค่ะคุณ
มีระบบเอฟเฟ
เคยเด็ด
จะได้
ลักษมี
เย็นเด็ด
กต์ด้วยดูนะครับพี่น้องนี่
ลวกปากไปด้วยอ้
ดมเด็ดดมนะคะ
นี่นะคะ
าวควัน
เพราะว่า
ขอบพระคุณนะ
เต็ม
เรารอบ
คะหัวใจพลัง
เลยนะคะ
กองไฟเราต้องร้อง
บวก
เพราะว่าอยู่ที่
เพลงเนาะ
คุณมนัสนะคะคุณแคหมูลำลำสวัสดีค่ะ
รอบๆกองไฟนะคะนี่
คุณมนัส
เห็นว่าพรุ่งนี้จะ
นะคะ
เจ้
มี
อยู่ด้วย
า
คุณลักษมีสวัสดี
กันหลายช่อง
ดอกเอ
ค่ะคุณน้ำใสสวัสดีค่ะพี่
นะคะ
้ยดอกอะไรพี่เน่ง
เฟื่องค่ะ คุณเอไกสวัสดี
ฮะ
นี่ฮะ
ค่ะน่า
เจ้าดอกอะไร
เอฟเฟกต์
กินจังคุณนินิชา
ดี
โอ้
ดอก
ขอบคุณมากค่ะแอดเฟื่อง
รมควันนะคะ
ดอก
ป้าทำสายน่ารัก
คลิปนี้
ชบา
มากค่ะ
ดอก
นะคะรม
ขอบพระคุณค่ะ
ชบาเหรอ
ควัน
อืม
คุณมนัสนะคะสวัสดีค่ะ
ขอเชิญคุณอะไรดี
คุณ น้ำใสสวัสดีพี่มนัสนะคะ
คุณมา
คุณมนัสนะคะ คุณเอไกสวัสดีครับคุณชม
มันคล้องกันไหมพี่เน่ง
สวัสดีค่ะ
มาค่ะมาค่ะมา
นี่ฮะ
คุณน้ำใสน้ำใส
นะคะพี่เน่ง
บรรยากาศ
คลิปนี้
บอกขอ
ยาม
ทำงานก่อนนะ
นะคะมา
เชิญคุณ
คะพี่
ค่ำคืนนะ
รอกิน
มนัส
มานะคะ
นะคะ
ครับพี่น้อง
เปิดเครื่องทิ้งไว้ค่ะ
ออกมาลำวง
นะคะพี่
ขอบพระคุณ
เนาะหน้า
เนง
ค่ะ
รอบกองไฟ
นะคะกำลังกินนะคะ
คุณมนัสค่ะ
นะคะ
คุณ
หมกมันนะคะแก้วมันแก้วนะคะบ้านเราเรียก
ชมสวัสดีนะครับค่ะ
คืนนี้ก
เนาะ
ว่ามันแก้วนะคะ
กอกอบอุ่น
นี่นะ
กินตรง
ขอบคุณค่ะคืนนี้
คะก็
ร้อนๆนะ
ดู
ที่กก
คะจะได้
ดู
อกอบอุ่น
อร่อยนะ
นะคะนี่กำลัง
เนาะค่ะเนาะนะคะ
ตอนเย็นๆนะคะ
กำลังเผามัน
สัญญาณเป็นยังไงบ้างครับพี่
อร่อย
เผามัน
น้องตอนนี้ชัดเจนไหมครับ
บางคนก็กินไปนะคะ
นะคะ
เป้ากินมัน
อ๋อเฝ้ากินมันเนาะ
กินไปนะคะอร่อยด้วย
อ้าว
อุ้ยแม่ขอบคุณครับ
นะคะ
เผากิน
เรา
อืม
มัน
ไม่ได้เราไม่ต้องกินข้าวหรอกหมกมันนี่แหละ
ได้กินมันหมกนะคะ
โอ้ท้องอืดเด้อ
ฮะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
กินเยอะนะ
มาอยู่ด้วยกันนะ
ไม่เป็นไร
ท้องอืดเด้ไป
คะนี่ค่ะเยอะมาก
ใครนอน
หาหมอ
เลยนะคะรอ
คนเดียวก็
กลางคืนเด้
กินนะคะมัน
แล้วไป
พี่
หมก
โอ้ยไม่อืด
เหน่งก็อยู่ครับพี่เหน่ง
หัวมันห้า
มันนี้ไม่
ก็อยู่
นาทีนะคะ
ถ้าตดก็ดี
แล้วก็มัน
สวัสดี
ไป
แก้ว
ไปยังพี่บีด้วยนะครับนะ
กลัวไม่ตดนะ
แต่มันม่วงไม่เป็นไรเนาะ
แก้วก็มีนะคะ แล้วก็
มันม่วงไม่เป็นไรบอก
ไม่เป็น
มันห้านาที
มีหลายช่องนะ
ค่ะ
ถ้ากินแล้ว
คะอยู่ด้วย
ถ้ามันห้า
ไม่ตด
กันตรง
นาที
ชัด
นะท้อง
นี้นะคะ
น่ะมัน
จ้าเนาะ
อืดแล้วโรงพยาบาลเลยนะคะ
มันจะ
ไม่
ถ้ากิน
อื
พี่เฟื่องบอกพี่เฟื่องนะไม่
เยอะ
มอยู่ด้วยกันนะคะอยู่ด้วยกันนะคะ
เป็นไรคนอื่นน่ะเป็น
เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ มารอกินนะคะ
อย่างมันต้องซื้อกินค่ะนะคะ
หมกมันนะคะมันหมกนะคะบ้านเราเรียกว่า
นี่ฮะวิธีการ หมกก็ใส่เข้าไปในกองขี้เถ้านะพี่น้อง แล้วก็เอาขี้เถ้า
กองขี้เถ้าไม่มีไฟแล้วมันจะสุกไหมกับตัน
เอาขี้เถ้าคลุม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 ไว้นะ สักประมาณห้านาทีก็ไปเขี่ยออกมานะพี่น้องก็จะสุกเลย
เบื่อควันนั่นแหละเวลาเรานั่งตรงไหนมันจะชอบควันไป
อันนี้ ที่เราเห็น
ก็อีแม่ไปเยี่ยว
ก็ห้า
ตัวนี้ใส่เข้าไปในกอง
ของเพิ่ม
ควันไล่เลยนะคะ
ไฟประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็จะสามารถกินได้เลยนะครับ
พันเอส
ก็ดึงมาตรงนี้เหรอลูก
อ๋อ มามามาค่ะมา
ร้อยหกสิบ
มารอกินด้วยกันนะคะ มันห้านาทีนะคะรอ
เอาไปทั้งกัปตันบ่
แล้ว ฮะ
มารอกินด้วยกันนะคะ
ท่านนี่นี่มา
กัปตันเยี่ยวใส่ทางนะทีนี้เอามาทางกัปตันคอยดู
เออ
นะตัวก็อะไรนั่น
เมื่อกี้พี่เน่งเยี่ยว
ครับผม
โอ้ยลมมันไปทางไหนมันก็
ใส่ทางไปแล้วนะคะ
อืมอืม
ไปทางนั้นแหละควัน
ครับผม แล้วมันที่เขาขุดไปขายนี่หมกกินได้ไหมครับ
นี่อันนี้สุกแล้ว
ได้แต่มันตอนนี้มัน
ได้แต่สาร
อันนี้สุก
กินไม่ได้
พิษมัน
แล้วนี่
เพราะว่ามันสารพิษ
เยอะ
นี่สุก
เยอะ
อ๋
แล้วแม่
สารพิษเยอะก็เลยไม่ค่อยกินนะคะ
อเป็นแบบนี้เองเนาะ
นี่อ้าว
ครับผม
มา
อืม
นั่นสุกแล้วค่ะ
พี่บอกคอยไปสายเพื่อน
ครับ
กัปตัน
เอ้าสุกอีก
ไม่นั่งกินข้าวเขา
ครับผม
แล้วก็
เพื่อน
แล้ว
มาแม่นี่นี่ตัวมันสุกนี่
คนว่าให้แม่ลงไลก่อนนะ
เอามา
ครับผมกินแล้วครับ
คะดันดันหนึ่งพันสองร้อยไลค์นะคะ
สุกอีกแล
ตอนนี้หนึ่ง
้ว สุกอีก
โอ้ย
พันหนึ่ง
โอ้ย
แล้วบอก
แบ่ง
ร้อยเก้าสิบ
กินแล้วก็กิน
กันครับ
เจ็ดไลค์
ลูก
อ้าวสุก
แล้วนะคะ
แบ่งกันคนละนิด
จริงๆ ด้วยนะคะ
ตัวนี้มันสุกจริงด้วยนี่
คนละหน่อย
โอ้ขี้เท่าเกาะ
โอ
เนี่ย
ห้าหก้แปด
ขี้เถ้ากระจายเลยเนาะ
แล้วนั่นน่ะ
นี่
ขี้เท่าเกาะหมดเลยนะคะ
ไปกินได้เลย
นี่ค่ะ
โอ
เป็นหัวมันนะคะ
้
หัวมันแก้วนะคะบ้านเราเรียกว่ามัน
คุณกัปตันนอนนี่หรือจ๊ะใช่
เก้า
แก้ว
โอ้
แล้วครับผม
นะคะ
อร่อยมากเด้อตัวนี้
มันเป็นสี
หิวด้วยเลย
ขอบคุณมากนะแม่
ม่วงๆนะคะ
แล้วนะคะพ่อบอกให้ลง
นี่นี่นี่เอา
อร่อยนะครับพี่น้องนะ
ไลค์นะคะไลค์นี้
สุกแล้วเหรอ
ก็คือ
ขออนุญาต
สุกแล
ว่า
ลงนะคะพบกันใหม่
เรียบร้อย้แล้ว
ว
ตอนนี้
ไลค์หน้า
เอากินตัวนี้
อากาศค่อนข้าง
สวัสดีค่
เป็นหัวสี
หนาวเนาะ
ะ
ม่วงๆนะคะ
เดี๋ยวไปให้แม่ขอบคุณมาก
เราก็เลยต้องก่อไฟกัน
จ้า
อืม
แบบนี้เนาะอ่ามือดำเลยเห็นไหมเนี่ย
สุกแล้วสุกแล้วนะคะ
ระหว่างที่ก่อไฟเนี่ยเราก็หาพวกหัวมันพวกอะไรเนี่ยมาใส่นะฮะ
นี่ค่ะสุกแล้วนะคะ มากินด้วยกันเด้อค่ะ
กินไปร้อนๆเนาะกินอุ่นๆ
เดี๋ยวจะรอกินมันห้านาทีก่อนนะครับมันแก้วกินไปแล้วนะคะ
มันก็จะทำให้ร่างกายเรา รู้สึกอบอุ่นขึ้นนะครับนะ
มันแก้วกินไปแล้วนะคะ
มาแม่เฟื่อง
เดี๋ยวก็จะกินห้า
มากิน
นี่ฮะ
นาทีนะคะ
มัน
บรรยากาศอยู่กันแบบนี้นะครับพี่น้องนะ
แต่ตอนนี้ประมาณสิบนาทีแล้วยังไม่สุก
ยังไม่สุก
คงจะไม่
อ๋อยายไม่ค่อยมีเวลายายทำงาน
อืมสมชื่อนะคะ เพราะว่ากองไฟเรามันเย็นนะคะ
ยายไม่ได้
มันไม่ได้กองใหญ่นะคะมันก็เลยสุกยากนะคะ
เพราะยายแต่งให้
อะไรพงเอ้ยมันไหม้หมดแล้วลูกเอ้ย
ถ้ากองใหญ่มันก็คงจะห้านาทีนั่นแหละค่ะ
ลำโพงเนื้อหาดีเพลงให้
น้องปอนปัง
นี่นะคะหัวมันนะคะ
ให้ลุงป้า
ปอนปิ้ง
มันแก้ว
ได้
พริกหน่อย
นะคะนี่ค่ะ สุกแล้วนะคะนี่ค่ะ
ไปต่อไปวันข้างหน้าอ๋อ
เนื้อสีม่วงนะคะน่ากินนะ
น้ำมันหยดออกหมด
คุณ
คะขี้เถ้า
แล้ว
สวีเดนไทย
เกาะนะคะ
ไม่ห่อดีๆห่อตรงๆนี้มันก็หยด
คุณ อ๋อ
ค่ะมันแก้ว
เลยแม่
นะครับเนาะ
นะคะ ตัวนี้นะคะ มากินด้วยกันจ้า
ดันดันสามพันห้านอนที่ไหน
มาเด้อมาเด้อค่ะ ถ้าใครไม่มาอยู่ที่
นอนบ้าน
ปลาส้ม
รอบกอง
แม่หอมนะ
แป๊บเดียว
ไฟตรง
ครับ
แค่นั้นแหละสุกแล้ว
นี้นะคะไม่ได้กินนะคะหัวมันแก้วนะ
เนี่ย คืนรอบกองไฟนะครับนะ
เนาะ
อืมค่ะ
พรุ่ง
อู้น่าอร่อยเลยมาแม่
สีม่วงม่วงๆเลยเด้
ครับผมอร่อย
เฟื่อง
อค่ะ
มากเลยครับ
กินเลยแม่น่ะ
นี่
น้องโกโกไลน้องปอนไปกิน
กัปตันโก
มัน
เลย
ไลน้องปอน
ขนาดเราไม่ได้จุเราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะพี่น้องแต่มันมีรสชาติอร่อยในตัวเลย
ไปกินเลย
นี่
นะโอ้
เพราะว่าหมกแล้วมันก็อร่อย
มันเป็นสีม่วงม่วงๆเด้อค่ะ
แม่ซื้อมากิโลเท่าไหร่
ควันมากเลยนะคะผิง
ไม่รู้
อืม
ไฟ
พ่อ
พี่
เพราะว่า
ซื้อสามสิบ
กัปตันเคยเยี่ยว
อยากจะหมก
บาทแล้วเขาแถม
ใส่เตาเหรอ
แต่มันนะคะ
ให้
ก็เลยไม่ได้เอาฟืนใส่เยอะ
ฮะเขาทำยังไงครับ
ก็เยี่ยวใส่เตามันก็ควันมันจะไป
อ่า
อ๋อ คือที่นี่เขาบอกว่าถ้าควันไปหาใครคือคนนั้นเคย
เยี่ยว
เยี่ยวใส่เตา
เคยฉี่ใส่เตานะครับ
พี่กัปตันทำบ่อยแน่นอนเลยแบบนี้
ไม่ใช่
ไม่ได้ฉี่ใส่เตาฉี่รถทางทางนี่เรา
ฉี่ ใส่ ฉี่รถทาง
อ๋อฉี่รถทาง
จ้า
บ้านหนูนะว่าฉี่ใส่เตาได้
เออ คือเจ้าที่เจ้าทางเขาสาบแช่งไว้
อืม อืม
อ๋อ
ถ้าแจ้งไว้
คนคนที่ฉี่ข้างทางใช่ไหมครับ
สามแสงพี่กัปตันเหรอ
ฉี่ใส่บนทางเลยแหละ
อ๋อ ควันก็เลยจะมาหาเรา
ไม่ใช่ทางแบบนี้นะ
เออ
ทางไปไล่ไปนาไปอะไรก็ไม่ให้ฉี่ใส่
อ๋อ อันนี้คือเป็นเรื่องเล่ากันมาหรือว่า
เออ
เป็นเรื่องเล่ากันม
ยังไงครับ
เรื่องเล่า
า
มีคนชื่อนับดาวมาคอมเมนต์ด้วย
อ๋อ ฮะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่ากันม
นับดาวเดียวกันไหม
แล้วนี่แม่เสร็จแล้ว
า
เออ กินอิ่ม
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วแม่นะกินโลดเจ้า
อาจจะเป็นอีกตัว
พ่อไง
นี่นะคะ มารอกินนะคะ
โกโกไลท์ไลท์อยู่ตรงไหนเหรอ
มันนะคะ
ไม่ได้ไลฟ์พี่เมีย
ห้านาทีนะคะ
อ๋อ
ยังไม่สุกนะคะ รอกินนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ มันแก้วสุกไปหลายรอบแล้วนะคะ
เนี่ย โอ้โหไฟกำลังไหม้นะครับปลา
อืม
ปลาส้มนะฮะ
รีบพูดไปไหน
ไฟไหม้แล้วพี่เฟื่อง
ไฟไหม้ปลาส้มนะครับตอนนี้
โอ้
ไฟไหม้
โอ้โห
โอ
ปลาส้มแล้ว
กลายเป็น
้
ปลาส้มไปเนาะคือ
จะเป็นปลาไหม้แล้ว
คือใหม่คักแท้
ปลาส้มตอนนี้กลายเป็นปลาไหม้นะครับ
มันเป็นปลาตั้งโกแล้วนะคะ สีดำแล้วนะ
สีดำๆแล้วนะคะ จะได้อร่อยมาก ๆ เลยนะคะ
ปลาส้มตอนนี้กลายเป็นถ่านไปแล้วครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะที่มาอยู่ด้วยกันตอนนี้นะคะ
เอาใส่จาน ไปไปกินข้าว
อยู่ด้วยกันตอนนี้นะคะมา
ไม่จน
พี่เฟื่องปิ้งให้นะคะปลาส้มนะ
รอกินนะคะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า
ดำปิดปีแล้วนะคะ
ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะคะ
นะมาลุ้นนะฮะ
มันสุก
อยู่ด้วยกัน
เพราะเมื่อ
แล้ว
ตอนนี้นะคะหลายช่องเหมือนกันนะคะ
กี้เหล็กจนแดงเลยนะ
เมื่อกี้เด็กแดงเลยเหรอ
ครับ
ได้ ไหนพี่เฟื่องลองแกะดู
ขอบคุณนะคะสำหรับที่ลงมาแล้ว
ดูพี่เฟื่องนะคะ
ก่อนนะคะขอบคุณ
มันไหม่ใบตองหรือเปล่ากับตัน มันสุกหรือเปล่า
โอ้ผมว่าน่าจะสุกนะ
สุกแล้ว
มันสุกแล
น้ำมันหยดออกหมด้แล้ว
วเนี่ยอืม
เออ โอ้หอมเลยอ่ะ
ไปไปกินข้าวกัน
ฮะ
ไปกินข้าวหมก
อ้าวค่ะ
ผมว่าจะ
ปลาส้มอีกแล้ว
ว่าจะงด ว่าจะงดข้าวเย็นนะเนี่ย
ไปอย่างนี้แหละ
งดไปทำไม
แต่ว่าถ้าแม่ชวนผมก็ไม่ปฏิเสธ
ข้าวมันร้อนอยู่ไปไปไปกินข้าวกันแล้วไปเร็ว
กินไหมหอย
ฮะ
เอาไม่เอานี่ไปบอกเดี๋ยวมาเอา
มีหอยด้วยเหรอครับ
หอยป้าคำใส
เอาไหมหอยต้มน่ะ
อ๋อครับผม
อืมกิน
ไปเอาให้หน่อยบนหิน
กับตันนะกินหอยนะแต่ลุง
ไม่มีใครกิน
มาเด้อน้องก้าวน้องปอน
ลุงไม่กิน ตาชาญก็ไม่กินหอย
ตาชาญไม่กินหอยเด้อวันนี้
อ๋อเอาลุงป้าเต็นมาแล้ว
อืม อ้าวก็ไปหาตาม
ลูกลูกลูกสาวไปซ้อนมาเลย
ไปหาตา
มาค่ะ FC
บ่แม่นครับ
แมน
น้าตาย
เจ้าเบิ้งเลย
น้าตาย
อาปาก FC อ้ามนะคะถูกแล้วเหรออีแม่ค่ะ
ไม่ใช่นัตตายป้าเต็น
มามาค่ะ
น้าตายกับป้าเต็น
ป้าแตนมาซ้อมอยู่ตรงนี้ มาจอบเบิ้งอยู่เด้อ
เจ๊
ตาชาญก็ขี่รถจะไป
กินกระโจก
ไปเลยไปเลย
เสียงานแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
กับตันนะแม่
ครับผม
น้องปอนน้องก้าว จ้า
โอ้ยกลัวยุงกัดแก
รถเอาเด้เออบ่แม่นรถ
ใช่
ก้อยนะคะ
อีหยังวะ
ผมปิดเสียงแล้ว
ปลาส้ม
อ่ะ
ของพ่อคุณก็ปิดเสียงให้ด้วย แล้วค่อยพูด เออแล้วแล้วอะไรน่ะ
โอ้ยมันจะสุกไหมเนี่ย
ถ้าอะไรนะ เอาบัตรมาทำมันนั้น เพราะว่ามันได้แล้วลูก
บ่ส่งป้าแตนแตน
ครบแล้วเหรอครับ
ทำ ครบแล้ว
โอเค โอเค
สี่พันกว่า
โอเค
อ่ะ พูดได้ไหมของใครปิดเสียงหรือยัง
พูดได้แล้วครับปิดหมดแล้วครับ
หนูปิดแล้ว ปิดไม่ปิดก็กลับตันดูให้พี่ด้วย
คือว่า เข้าใจไหม
ครับผม
คือว่าตาชาญน่ะ
มาแม่มี่
มาแล้วก็ มาบอกว่า
กัปตันมาแม่
บางใจกินข้าวกับอะไร
ครับผม
แม่คุณถือสาวข้าวมาให้นี่
กินข้าวกับแกงหอยเอามากินข้าวกับต้มหอยโอ้ยไม่กินหรอกไปกินบ้าน
อ๋อพี่น้อง เอามาจากไหนนี่น้อยได้น้อยดี
ไปกินบ้านแล้ว
เฮ้ยนี่ของใครไล่สดหรือเปล่า
แกก็ไป แกก็ไปไปแล้วก็
หอยจุ๊บนะคะหอยจุ๊บ
แกกลับมาแต่งกระเป๋าเสื้อผ้าด้วย ขี่รถไปแล้วก็โค้งจะมานอนอยู่ตรงนี้นะ
เมื่อเมื่อ
ก็เลยก็เลยบอกป้าแตน
ออกมาจากเตาไฟ.